สวัสดีครับผม เจอกันอีกคลิปครับ โอ้มาดูทีมงานตาสายกันหน่อยครับ รอบที่แล้วผมก็มายังไม่ถึงนู่นเลยรอบนี้มาขุดได้อีกบ่อลูกหนึ่งแล้ว ตอนแรกว่าจะขุดบ่อ3ลูก แต่ไปมาขุดได้แค่2ลูกครับ โอ้ไม่ได้มานานเลยครับหลายอาทิตย์เลย โอ้ เสร็จไปแล้วฝั่งนี้ ไฮเทค รถไม่เยอะครับทีมงานนี้รถวิ่งน้อย น่าจะได้หลายร้อยเที่ยวแล้วแหละ ขุด ตรงนี้ก็น่าจะ ถึงเดือนแล้วแหละตรงนี้เนี่ย น่าจะถึงเดือนแล้วครับ โอ้ดินเหนียว ตรงนี้ตาน้ำอยู่ตื้นมากครับขุดลงแค่นิดเดียวเอง น้ำออกแล้วครับ จากนี่ไปที่เทก็ไม่ไกลครับ ประมาณ1 กิโล รถขุดเป็นรถบิวนะนี่ทีมงานนี้เขา น่าจะปีที่3แล้ว ออกได้มาปีที่3แล้วไม่เอี่ยมเลยครับ ไม่มีถลอก ดูแลรถได้ดีมากครับ SK 140ถือว่ายังรออยู่ครับ เป็นรถ ถอยมามือ2ครับ ภาพสวยงามเลย ไม่เยิ้ม น่าจะทำเป็นสระลูกเดียวเลยนะเนี่ยพอขุดออกไปแล้วน่าจะทำลูกเดียวลูกใหญ่เลยครับ น่าจะเกือบไร่แล้วนะนี่ บ่อนี้น่าจะได้อยู่ไร่หนึ่งครับ ขุดเลี้ยงปลาครับ แต่ขุดไม่ลึก เอาพอเลี้ยงปลาได้ครับ เอาเต็มเรียบร้อย งานเที่ยวครับพี่น้อง ทางสะดวกไม่หนืด ไม่มีหนืดครับ โอ้ ท่อดังท่อดัง ยังรอเลยครับตูดไม่ลายด้วย โอ้ รถใหม่ ถ้าดูแลรถแบบนี้ก็ สวยครับ ดูสวยแบบสวยยาวเลย ออกงานบ่อยด้วยครับทีมงานนี้ ดูครับสภาพโอ้ เหมือนรถปีเดียวอ่ะ <laughs> สวยจัด เอารถดำครับ พี่ร็อกพี่ร็อก รถแรงในตำนานครับ รุ่นนี้คือสุดๆแล้วแหละบอดินเนี่ย สบายสบายครับรุ่นนี้ ไม่ว่าจะทีมงานไหนก็ เจอทุกทีมครับรุ่นนี้ ร็อกไม่มีวันตายครับร็อก งานเที่ยวครับตักแป๊บเดียว อ๋อ เต็มแล้ว ไม่ได้นับด้วยกี่ตัก <laughs> เอาลุยครับพี่ร็อก ตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ อู่หลานกำนันสุด โอ้ โอ้ท่อเดิมท่อเดิมครับไม่ดัง จัดแบบนิ่มๆครับ รอชมกันต่อไปครับ มาแล้วครับ รถประจำทีมงานเลย วิ่งอยู่ประมาณ 5 คันนี่แหละ 4-5 คันครับ ทีมงานนี้รถไม่เยอะ แบบนี้ครับ น้ำมันเหลือๆครับ ได้เที่ยวด้วย เดิมๆครับเดิมๆชมรถเดิมๆกันครับ สายจกสายจก เอาลุยครับ No <laughs> โอ้ปล่อยคลาสเร็วเกิน แน่นอนแน่นอน ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ